สวัสดีพี่น้องทักทายจากบ้านมาดามแจ๋วค่ะ มื้อนี้พาพี่น้องมาเก็บเห็ดเด้อข้ามสะพานไปพี่น้อง ไป เอาบรรยากาศป่ามาฝากพี่ตอนน้อง เอาบรรยากาศเก็บเห็ดงามๆมาฝากกันเนาะค่ะเนาะ อันนี้คลองน้ำป่างามๆพี่น้องจ้า เอาตามมาเก็บเห็ดนำกันพี่น้องจ้าดอกแรกแหกมันไหนดู มงก็มินโฟ
C'est le premier, hein.
โอ้ ดอกแรกแหกมัน แต่กองต้อง
Ouais.
ดีใจบ่
Oui.
<laughs> วีว่าซั่นเห็นเห็ดนำเขาเลยพี่น้อง <laughs> ดอกไงดอกไงอย่างสวยเลยค่ะ เอามาเก็บเห็ดนำกันอีกพี่น้องมื้อนี้ ตาไผตามันมื้อนี้ งามเนาะพี่น้องเนาะมึง ค่ะ สวยงามอีหลีค่ะ ป่าก็สวยเห็ดก็งามพี่น้องจ้าเบิ่งป่าค่ะ เบิ่งพี่น้องโอ้ย
Ça, c'est un mockman.
<laughs>
Un vrai.
ใหญ่ค่ะพี่น้องเบิ่ง ตัดขาค่ะ เบิ่ง
Belle bête.
อย่างงาม
Belle bête.
นะ เบิ่งค่ะนะ
Tape dessus. Voilà.
งามๆค่ะพี่น้อง <laughs> โอ้ ใหญ่ก็หนาวว่าดำเจียว
<laughs>
น่ะ <laughs> นี่อีก ตัดขาออก ตัดขาออก นี่กระดอกนึง เก็บมากองร่วมกันเลยพี่น้องก็จึงตัดขา เห็ดผึ้งหวานเด้อพี่น้องเด้อเห็ดผึ้งหวานสวิต เอาถุงมาใส่บัดตานี่ มาเมียโน
Ah oui. Bon, on peut le prendre, mais l'autre, il était bouffé, hein.
โอเค Prends les chapeaux.
Non, mais
นี่พี่น้อง เอาค่ะ งามๆเลย พุ่นดอกหนึ่ง นี่นี่อ่ะเออมาเอา เออเก็บดีๆโอเคมองวะอ่ะโคเต c'est joli ou pas ต้นในรถเออมีแมงกินอยู่พี่น้อง พี่น้อง ดอกเห็ดก็ได้งามๆพี่น้องจ้ะ บรรยากาศป่ากับประมาณนี้ล่ะพี่น้องมื้อนี้แดดก็ลำไรลำไรคนก็บ่ค่อยหลายมื้อนี้ ดีค่ะ มาดามแจ๋วเข้าป่าเด้อพี่น้องเด้อกับคุณชายโอ้คือหมานแท้วะหมานแท้น้อใส่เบิ่งแหน่ เออหมานแท้ใส่เบิ่งตาแหน่ ตาหมานเพิ่น ได้จักดอกเลยเบิ่งเบิ่งเบิ่งตาหมานเพิ่น โอ้ได้หลายเลยตัวนี้ เก่งเก่งเก่งหาหาหาต่อขนาดพี่น้อง ดอกไงดอกโตค่ะ นี่หักกึบหักกึบออกมาพี่น้องเบิ่ง โอ้ยเอานี่เหลืองในจักหน่อยแหละแต่ว่าเอาได้อยู่พี่น้องเดี๋ยวสิเอาไปเฮ็ดแห้งเนาะค่ะเนาะเฮ็ดแห้งไว้หลายๆกินหน้าหนาวพี่น้อง เอาได้ พี่น้องจ้า เก็บไล่ๆไปเนาะ นี่ค่ะ เก็บไล่ๆไปหาสองดอกหน่อยๆนี่พี่น้อง นี่ค่ะ
Viens, viens, viens.
Oui, j'ai vu déjà. Prends.
C'est le même arbre.
Oui, j'ai dit déjà, j'ai vu déjà. เก็บเก็บโอ้เพิ่นดีใจเพิ่นนึกว่าเพิ่นเห็นโอ้เฮาเราเห็นก่อนเพิ่นนี่พี่น้องอีกนี่ค่ะงามเลยค่ะพี่น้องจ้าโอ้ยไม่ จับโทรศัพท์ข่อยก็บ่มีพี่น้องเอาอันนี้คือแหว่งๆโอ้ยังได้อยู่แหว่งคือซื้อข้างนั่นอันนี้ดอกเรื่องพี่น้องโอ้นี่ค่ะงามอยู่พี่น้องเอาไปเฮ็ดแห้งได้ซ้ำนี่ค่ะ
Qu'est-ce qu'il voulait?
อันนี้ดอกนึงพี่น้องเก็บม้วนคืออย่างพี่น้องตุปุติปิอยู่นี่ค่ะ
Merci, monsieur.
พี่อีกพี่น้อง Là bien là bien là regarde là tout blanc là นี่พี่น้องเอาข่อยก็สิเหยียบเกือบข่อยเหยียบพี่น้องนี่อีกพี่น้องนี่ค่ะนี่ค่ะพี่น้องงามหลายนี่อีกสามดอกพี่น้องจ้านี่ค่ะดอกเดียวงามๆนี่อีกดอกหนึ่ง
Joli,
เก็บกองไว้พี่อันนี้ดอกหนึ่งพี่น้อง
joli, joli.
โอ้ยนี่ พี่น้อง
T'as pas vu là encore? À côté de ton sac?
Oui, j'ai vu les deux, trois, j'ai vu. Je ramasse après là.
Attends, je le prends, hein.
นี่พี่น้อง
Je le prends.
เออเอาเก็บเอาโลดค่ะนะ
Jaune, jaune.
เออเก็บเก็บเก็บโลดเออมันหลายหลายพี่น้องเก็บมวนคืออย่างไรพี่น้องนี่ค่ะ
On a trouvé un coin.
มาตัดขาพี่น้องมาตัดนี่เก็บกองไว้แล้วก็ตัดขาเนาะงามๆด้วยค่ะมาเก็บเห็ดพี่น้องจ้าอยู่บ้านกระเบือเนาะเขาป่าเขาดอนพี่น้องอยู่กับธรรมชาติได้เห็ดไปกินอีกมันม่วนค่ะพี่น้องจ๋าสังเกตเห็ดเด้อพี่น้องเด้อเห็ดที่มันเฮากินได้มันก็สิมีแมลงเนาะแมลงกินนำพร้อมพี่น้องเพิ่นกินได้เฮาก็กินได้เนาะแบ่งกันกินพี่น้องเบิ่ง <laughs> คนกับแมลงก็ได้ค่ะนะพี่น้องงามค่ะค่ะจมดีดีย่างหาเห็ดก็ได้พะนะเก็บติล่ะเอานี่ดอกนึงเก็บเอา
Celui qui est devant toi.
ส่วนเขาหาเห็ดมันยากยากพี่น้องจมจมดีคักเอาเฮ้ยปาดดีๆ เอาพี่น้อง
Je sais pas comment tu fais ça.
หาเห็ดนำกันเบิ่งพี่น้อง เห็ดดอกงามๆขึ้นอยู่ ริมต่อฝั่งน้ำพี่น้อง บรรยากาศดีๆป่าพี่น้องจ้าแดดล่ำไล่ล่ำไล่ บรรยากาศสวยงามอีหลีค่ะป่านี่ พี่น้องเบิ่ง เห็ด เก็บกองไว้กันหลาย เออได้ยินอยู่เฮ็ดโลดเฮ็ดหยังก็เฮ็ดโลด มาเก็บเห็ด นี่พี่น้อง นี่เก็บกองไว้อีกแล้วพี่น้อง นี่ดอกนึง โอ้ยทั้งดอกกับบานแล้วทั้งดอกก็ยังจุ่มอยู่ ห้องพี่อีกพี่น้องเห็นแวบๆ
Je l'ai envoyé, c'est le deuxième.
เออ นี่ดอกหนึ่งดอกงามๆพี่น้อง โอ้ยแดดส่องแท้ นี่ค่ะพี่น้อง นี่อีกดอกหนึ่ง โอ้ยเก็บม่วนแท้พี่น้องจ้ะ เก็บเห็ดก็ได้ ใส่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  อะต้องทาคนเนี่ย <laughs> เอิ้นกันเบิ่งเห็ดพี่น้องไปตะเบิ่งตะเบิ่งเก็บเห็ดนำกัน สองคนตายายใส่เบิ่งเพิ่นเห็นเพิ่นดีใจ โอ้ใส่ใส่เบิ่งเนี่ยโอ้ มาเด้อขวัญเอ่ย เห็นหลายคักเนาะ ขวัญเอ้ยขวัญมา <laughs> ย่างหลายกะจมพอเห็นแล้วก็ดีใจเศร้าเศร้าเมื่อยพี่น้องนี่ล่ะคนหาเห็ดก็ได้ เบิ่งกระตาพี่น้อง
C'est pas possible ça.
เบิ่ง <laughs> หาอีกหาอีกหาลองเบิ่ง เบิ่งพี่น้องคนย่างกะดอกเห็ดก็ยังบานเนาะเบิ่ง
Plus bon ça.
เออเอาไปตากแห้งเอาไปตากแห้งใส่ลองเบิ่ง ดอกใหญ่ๆพี่น้องใหญ่กว่าหน้าข่อยอีกเอ้ยยังได้อยู่ใส่บุ้งองกอ
Ouais.
เอาไปตากแห้งพี่น้องเออยังได้อยู่เขียวแต่ว่ากะยังแข็ง บกๆอยู่นี่ ยังได้อยู่พี่น้องยังได้ อยู่
Elle est dans ton sac.
เออ
Je prendrai après.
คนพี่น้อง ผมนี่เก็บได้ตั้งหลายดอกเนาะค่ะเนาะเป็น10ดอกเลยนี่ เกือบ10ดอก คนตัดขากระจมเลยเด้อพี่น้องเมื่อยว่าซั่นว่าพักข่อยเมื่อเถาะว่าซั่น ข่อยผัดยังม่วนม่วนอยู่พี่น้อง เอ้ย แห้งเก็บเห็ดนี่มันม่วนอีหลีเนาะพี่น้องเนาะ เขาป่าเขาเงา เราบ่อยากออกจากป่าพี่น้องจ้า เอาตัดเร็วๆถ้าอยากเมื่อเร็วก็ตัดเร็วๆม่วนคักพี่น้องจ้า เก็บเห็ดอยู่สวิตเด้อพี่น้องเด้อเอามาเก็บนำกันม่วนๆพี่น้องจ้า โอ้ยพี่น้อง
Va chercher?
Non non c'est moi qui vais chercher ห่วย
Vas-y.
ข่อยเห็นเนี่ยสิมาเอาของข่อยอยู่พ่อใหญ่นี่แหมโอ้ยของเจ้าของเต็มกระตาพ่อแห้ง โอ้ย นี่พี่น้อง
Putain.
โอ้ยเห็ดเห็ดเห็ด เบิ่งพี่น้องดอกตุปูติปิ ตะอ่อนซ้อนพี่น้อง เบิ่งค่ะ นี่ นี่ดอกหนึ่งพี่น้อง ข้านเอาพี่น้องปวดหลัง
Doun, doun.
ข้านเอาใส่ใส่ใส่ให้เบิ่งน้ำเนี่ย
Doun.
ใส่เบิ่งน้ำเนี่ย ไหนโอ้เพิ่นดีใจเพิ่นเห็น อุ้ยสองดอก
Ouais.
เออ ดอกหนึ่งแม่งกิน
Et puis là.
เออ ดอกหนึ่งแม่งกิน เอาเก็บเอาเก็บเอา ได้หลายเติบอยู่พี่น้องมื้อนี้ก็ได้
Faites mon couteau, il y a mieux que le tien.
เกือบเต็ม เก็บเต็มตา เอาปาดให้ข่อยน้ำแน่ ข่อยกลับย่างไปกลับเอามีดก่อนเพราะมีดข่อยอยู่พุ่น พุ่นน่ะเห็ดพี่น้องเอ้ย มันซ่อนคักข่อยก็ได้ บ่อยากออกจากป่าแต่มื้อวันหยุดก็ได้พี่น้องเอ้ย เข้าแต่ป่า เบิ่งค่ะพี่น้อง งามหลายข่อยอ่อนซ้อนพี่น้อง อย่าว่าข่อยเด้อ ข่อยเห็นเห็ดข่อยก็ฮ้องวีดวาดโวยวายพี่น้อง คนมักพี่น้องมันเป็นแบบนี้ล่ะค่ะ คนมักเก็บเห็ดเนาะค่ะเนาะ เอามาตัดขานำกันบัดตานี้พี่น้อง ไปเอาถุง ถุงข่อยอยู่ไสบัดตานี้ โอ้ยย่างไปเอาถุงก่อนแป๊บนึงพี่น้อง เออเออเก็บเอา เก็บเอา
Doun.
เออเออ เก็บเอา เก็บเอา ตัดขาก่อน เอิ้นตัดกันอยู่หั่นล่ะ เอาตัดขาก่อนเด้อพี่น้องเด้อ วางโทรศัพท์ก่อนมันตัดบ่ถนัด นี่พี่น้อง โอ้ย ขาแตกซ้ำดอกนี่ บ่เป็นหยังเอาดอกมันไปเฮ็ดแห้งพี่น้อง นี่ดอกนึงพี่น้อง ดอกนี้งามๆอยู่พี่น้องจ้า ค่ะ นี่สวยๆค่ะพี่น้องจ้า เออ นี่ดอกนึงพี่น้อง เอาดอกนี้ก่อนแล้วกัน แล้วค่อยไปเอาดอกนั่น ดอกนี้ก็บักใหญ่พี่น้อง เฒ่าแล้วบ่เบิ่งก่อน โอ้ย เป็นตาเฒ่าเนาะ เขียว ใส่เบิ่งข่อยเคาะเบิ่งก่อนเด้อ โอ้ยยังได้อยู่ เอาไปไอ้นั่นมันพี่น้อง เอาไปเฮ็ดหยังก็เฮ็ด อัน เฮ็ดแห้ง โอ้ยเว้าผิดเว้าถูกข่อยก็ได้เมื่อยหาเห็ดพี่น้องจ้า ตัดขาแบบนี้เด้อค่ะเด้อ ตัดขาออก เอาดอกเฒ่าๆมันไปเฮ็ด ดอกบานๆมันไปเฮ็ดอันก็บ่เฒ่าปานใดดอกเนาะพี่น้องโอ้ทางหน้าดอกนึงดูน่ะลาลากุเตล่ะ
Parle doucement.
อ๋อบ่
Ou à côté.
นั่นเด้นั่นน่ะ โอ้ยแนวก็บ่เห็นเห็ดปะตานี่
Je vois rien.
โอ้ยนั่นเด้นั่น นี่ นั่นดอกนึง พุ่นน่ะ
Ah oui, d'accord, ça c'est là.
โอ้ย นี่อีกดอกนึงพุ่นอีกดอกนึง อ่ะเทียง Devant toi tu marques pas. Juste stop. Juste là.
Où est ton sac?
Là-bas. Attends. C'est prendre d'abord.
Il doit pas être là-bas.
เออไปเอาให้หน่อยติคนมันย่างไกลเนาะ นี่อีกพี่น้อง โอ้ยข่อยตื่นเต้น <laughs> นี่แหละพี่น้องการเก็บเห็ดเนาะเวลาเราเห็นเราก็สิตื่นเต้นก็สิเสียงดังนี่ ผู้ลางคนก็จ่มจะเสียงดังหลายเพิ่นว่าย้านคนได้ยินพี่น้อง <laughs> แต่อยากหัวอยากหัว ฝรั่งก็ได้ เอ้าข่อยเอามีดไปใส่หรือบ่ตานี่ บ่มีดข่อยเสียอีกบ่ข่อยยังเป็น professional เรื่องมีดเสียอยู่พี่น้อง ไปเบิ่ง
En allant chercher ton sac.
โอเค โอ้มีดยังอยู่หม่องนี้พี่น้อง นี่ เก็บกองไว้อีกแล้วพี่น้อง ไปเอาดอกนี้อีกนี่ก่อน เอ้าพุ่นพุ่นพุ่นอยู่พุ่นโอ้ นี่ค่ะพี่น้องอยากได้ดอกซ้ำนี่ล่ะไปแกงมันจังหวานพี่น้อง นี่ดอกได้ดอกซ้ำนี่ ค่ะพี่น้อง เอาอย่าว่ากันเด้อสั่นแหน่จักหน่อยพี่น้องจ้าเพราะว่าเห็นเห็ดแล้วก็แล่นใส่เห็ดนั่นนะพี่น้อง บ่มีไผเด้แต่ว่ามันเป็นอาการแบบนี้คนหาเห็ดก็สิฮู้กันดีเนาะพี่น้องเนาะ ว่าอาการแบบอาการม่วนม่วนเห็ดพี่น้อง เอาบัดตานี้มาตัดขาถุงนี่ก็เต็มแล้วพี่น้อง ไปถุงผุนมาอีกบัดตานี้ โอ้ยเมื่อยทั้งเมื่อยทั้งม่วนพี่น้อง ใส่ละเห็ดข่อย เดี๋ยวข่อยตัดขาก่อนห่วย โอเคโอเค มาไปม่วนเถอะพี่น้อง อันนี้ดอกนึงเบิ่งนำกันซ่าๆไปเนาะพี่น้องเนาะ ซ่าๆเพิ่นว่าแล่นใส่เห็ดว่าซั่น อย่างเร็วพี่น้อง <laughs> ไผตาดีเห็นเห็ดแน่พี่น้อง เอามาเบิ่งดอกนี่ ดอกนี่คือจังขาดครึ่งนี่ล่ะ นี่พี่น้องจักตัวหยังกินมัน นี่ดอกนึงพี่น้อง พุ่น มาแล้วน้องพุ่นก็มาแล้วนี่ <laughs> นี่ค่ะพี่น้อง เฮ้ยฮ้อนพี่น้องเบิ่งเห็ดขึ้นนำต้นไม้ เห็ดขึ้นนำต้นไม้พี่น้องโอ้ย ปาดเอาแนวใดบ่ตายเอาปาดก่อนสั่นแหน่จักหน่อยเด้อจ้า เอาคือเอายากแท้บัดตานี่ อะตองห่วยคนเอาเห็ดอยู่แหมเอิ้นดีดีผู้เอิ้นก็ได้ ข่อยยังเอายากอยู่อะตองอีมนุษย์ พะน่ะ ขาพี่น้องขึ้นนำต้นไม้
Tu sais quoi?
นี่ อีกดอกนึงพี่น้องปาดมาใหญ่มาโตบักโหล้านแท้บัดตานี่
Tu m'écoutes?
เอาเจกุดนี่ก็เป็นเห็ดที่เฮาเก็บเนาะมื้อนี้เนาะ ถุงนี่พี่น้องสองถุงเลยค่ะ ถุงนี่ก็สิมีดอกตูมดอกบานผสมกันแต่ว่า อันนี้สิเอาแต่ดอกตูมเนาะพี่น้องเนาะ หนักเลยพี่น้องพายบ่ไหวแล้วค่ะ เอาเดี๋ยวดอกบานๆเฮาสิไปเฮ็ดแห้งกัน เอาสำหรับมื้อนี้มาดามแจ๋วก็ลาไปก่อน ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาเบิ่งคลิปเด้อค่ะเด้อเอาเก็บเห็ดม่วนๆนำกันคลิปหน้าพี่น้องจ้าฝากติดตาม กด Subscribe ใบบักกูดให้มาดามแจ๋ว คนเก่งเลยพี่น้องเก็บเห็ดหลายข่อยก็ว่าข่อยเก่งพี่น้อง <laughs> ค่ะสวัสดีเด้อพี่น้องเด้อพ้อกันคลิปหน้าค่ะขอบคุณหลายๆค่ะแบกเห็ดข่อยพี่น้องเบิ่งพุ่น